five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูที่ภาพ Time Frame Day นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ราคาทองคำนะครับได้ปิดเป็นแท่งเทียนโดจินะครับ แต่ว่าอยู่ในกรอบ sideway ที่เราให้กันไว้นะครับ ก็แสดงถึงความลังเลครับ หรือว่าเป็นการสะสมพลังครับว่าจะไปต่อครับ หรือว่าจะย่อลงมาอย่างรุนแรงครับ พูดง่ายๆครับ ตอนนี้เปรียบเสมือนกับการเลือกทางเลยนะครับผม โดยเช้านี้นะครับได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ จากเปิดมาประมาณสัก สามพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ระดับ สามพันยี่สิบห้า นั่นเอง สาเหตุนะครับที่บอกว่าเป็นการสะสมพลังเนี่ย เพราะว่าราคาเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับมา สามถึงสี่ วันแล้วนะครับ ไม่ไปไหนเนาะ และค่ำคืนนี้ครับมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ อย่างการประกาศตัวเลข จี ดี พี นั่นเอง เศรษฐกิจมวลรวมภายในประเทศนะครับ ก็จะชี้ให้เห็นนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ แข็งแกร่งหรือว่าอ่อนแอกันแน่นะครับในค่ำคืนนี้ โดยมีการคาดการณ์นะครับว่าตัวเลข จี ดี พี เนี่ยจะอยู่สักประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสูงกว่านั้นนะครับไป สองจุดห้า สองจุดหก ราคาทองคำนะครับอาจมีโอกาสนะครับที่จะทุบแรงได้นะครับ แต่กลับกันครับถ้าตัวเลข จี ดี พี ออกมาย่ำแย่ครับต่ำกว่า สอง แบบนี้ราคาทองคำครับพุ่ง all time high อย่างแน่นอนนะครับอ่ะแต่อย่างไรก็ตามนะครับนั่นเป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะครับ เรามาดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้เราเทรดยังไงได้บ้างนะครับอ่ะ ก็อ้างอิงจากเมื่อวานเลยนะครับ ก็ราคาเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบนี้เนาะผมบอกแล้วนะครับ ถ้าราคามาวิ่งชนในเส้นเหลืองขอบบนนี้นะครับ ก็สามารถพิจารณา sell ได้นะครับ ถ้าราคาไม่หลุดเกินไส้เส้นสีเหลืองเราไปเนาะเราเนี่ยสามารถ sell ยับ ย้อนกลับมาได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ครับผมก็ได้ sell ประมาณช่วงจุดนี้แหละ ย่อลงมานะครับ ส่วนด้านล่างนะครับผมก็ได้ buy ขึ้นไปเล็กน้อยเหมือนกันนะครับผม เนื่องจากว่าผมใช้ time frame สิบห้า ทีที่มี order block เนาะที่เราบอกกันไว้นะครับว่าเออใน time frame ย่อย สิบห้า ที่มี order block ซ่อนอยู่นะครับ ผมก็ใช้จุดนั้นแหละนะครับในการเข้า order buy กลับขึ้นไปครับ ก็เล่นได้ประมาณสัก สอง ไม้นะ แต่ว่าเพื่อนๆที่หาสวิงเก่งนะครับหรือมีเวลาเนี่ยอาจจะได้มากกว่านั้นอีกด้วยนะครับ เบื้องต้นราคาตอนนี้นะครับยังอยู่ในกรอบ sideway เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ต้องพิจารณาอะไรใหม่นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นแผนที่เราใช้วันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ต่างจากเมื่อวานเลยนะทุกคนนะไม่ผมไม่ได้ขี้เกียจนะ แต่ว่าราคามันไม่ไปไหนเนาะมันวิ่งอยู่ใน sideway ครับ เราก็ต้องใช้กรอบ sideway ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ หรือบางคนนะครับอ่าไม่ชอบลักษณะของการ sideway นะครับ จะไม่เล่นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะเออรอให้เป็นเทรนด์นะครับ แล้วค่อยพิจารณาก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมชอบ sideway นะครับอ่าเรารู้นี่ว่ากรอบขึ้นและลงมันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมรู้จุดยอมแพ้นะครับว่าเออ range เนี่ยมันประมาณเนี้ยผมเลยค่อนข้างที่จะชอบ sideway นิดนึงนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าการวางลูกศรของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ วันนี้เราต้องใช้ range ราคาที่เราวิเคราะห์กันไว้เมื่อวานนี้นะครับเหมือนเดิมเลย อ่ะ อ่านี้ถ้าราคาขึ้นไปนะครับอ่ะขึ้นไป สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ เราจะตบ sell หนึ่งรอบนะครับอ่าสมมุติกรณีที่เบรกกรอบ sideway นะ และก็อีกจุดหนึ่งครับ สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ หรือถ้าราคาไปไกลกว่านั้น เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับอ่าแบบ ปัจจุบันทันด่วนอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะต้องจับสวิงไหนไปสวิงไหนนะครับ target เป็นอย่างไรนะครับ อ่าส่วนรอ buy นะครับมาลองนี้ ก็จะเห็นได้ว่าจุด buy ของเราเนี่ยก็อยู่ต่ำกว่าจุดกรอบ sideway นี้ไกลอีกพอสมควรเลยนะครับ ประมาณ สี่พัน จุดนะอ่า โอเคครับ มาสรุปกันคร่าวๆครับ ตอนนี้ราคาอยู่ในกรอบ sideway เนาะก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าช่วงนี้นะครับมีการกลับตัวนะครับ ประมาณสัก สามศูนย์สองศูนย์ถึงสาม สามศูนย์สองหก ถึง สามศูนย์สามศูนย์ เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใช้จุดนี้ครับเป็นจุด sell ในกรอบ sideway ได้นะครับผมอ่าเก็บกำไรนะครับ ก็แนะนำนะว่าประมาณแค่นี้พอแล้วนะครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นะไม่ต้องเก็บถึงสุดไส้สุดทางนะครับอ่าสำหรับใครที่เล่นในกรอบ sideway นะครับ buy มารอ buy ข้างล่างนะครับ สามพัน เนี่ย สามพัน ลงมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่กรอบตรงนี้ลงมาครับ สามพันสิบ ลงมาเนาะถึง สามพันห้าร้อย นะครับ พิจารณานะครับ เอส แอล เมื่อหลุดประมาณสัก สองเก้าเก้าแปด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะ ถ้าเราเล่นในกรอบ sideway แบบนี้ อ่ะส่วนแนวรับนะครับ แนวรับของเรานะที่เป็นแนวหน้า buy ของเราเนี่ยจะอยู่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ จนถึง สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ อีกจุดหนึ่งที่หน้า buy คือ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง จนถึง สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ ส่วนจุด sell ของเราที่น่าสนใจจะอยู่ที่ สามพันห้าสิบเก้า นะครับ ถึง สามพันหกสิบสอง เลขจุดหนึ่งครับ สามพันแปดสิบ ถึง สามพันแปดสิบสอง ครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ประจำวันนี้ทุกคนก็จะบอกว่ามันคล้ายๆเมื่อวานนี้แหละนะครับ เพราะว่าราคาวิ่งอยู่ในกรอบ sideway นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับให้เล่น sideway เพลินนะครับ เพราะว่าตรงนี้เห็นไหมมาใช้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วครับ หลายรอบละ ห้ารอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นระวังนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ sell จุดนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ